สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ จะพาไปดูการขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูทับเบิกในวันฝนตกนะครับ แล้วก็หมอกช่ำๆเลยนะครับ รถที่ผมใช้ก็จะเป็นรถ Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับก็ไปกับแฟนสองคนเนาะนะครับ แล้วก็มีสัมภาระอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลได้นะครับ รถที่ผมใช้ก็รถเดิมๆเนาะนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ เผื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ว่ารถอะไรขึ้นได้บ้างขึ้นไม่ได้บ้างนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะนะครับ Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผมดูบรรยากาศยาวๆเลยครับ สวยงามมากๆครับซึ่งบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถละสายตานะครับ จากวิวทิวทัศน์นะครับ แล้วก็หมอกช่ำๆนะครับ ที่ปะทะร่างกายแล้วก็ใบหน้าของเราเนาะนะครับ สดชื่นมากๆนะครับ ยิ่งมีฝนตกพรำๆด้วยนี่ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัยเนาะนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับ ค่อยๆไป ทางค่อนข้างทางจะไล่ระดับชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังเห็นในวิดีโอเลยนะครับ แต่ก็สวย สวยมากๆเลยนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไปกี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังครับ ภูทับเบิก โดยเฉพาะทางขึ้นนี่ ใครที่ว่าโหดก็โหด <laughs> ต้องมีทักษะประมาณหนึ่งเลยนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับ นี่ฮะบรรยากาศสวยงามมากๆครับนี่ครับหมอกช่ำๆเลยนะครับ สดชื่นสวยว้าวมากๆนะครับ ใจเต้นแรงตลอดเวลานะครับ ทั้งวิวทิวทัศน์แล้วก็เส้นทางด้วยนะครับ <laughs> ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามใจร้อนนะครับที่นี่ ไปตามจังหวะทางโค้ง แล้วก็จังหวะของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามรีบ อันตรายมากๆครับ ถนนเส้นนี้ นี่ฮะหมอกฉ่ำมากๆครับ สวย สำหรับการเดินทางนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเตรียมรถให้พร้อมนะครับทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เนาะ เช็คสภาพรถ ให้พร้อมสำหรับการเดินทางนะครับเพื่อความปลอดภัยและ เพื่อที่เราจะได้เที่ยวอย่างสนุกด้วยนะครับยังไงก็อยากให้เพื่อนทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับผม